สวัสดีครับมื้อนี้มาอีกแล้วนะครับมื้อนี้ ทีมงานเก่าครับ น้องขอนครับ พีเจวิถี Channel ครับ พร้อมทีมงานคือเก่าครับ สายล่าครับมื้อนี้มีครับนี่ครับน้องสมค่ะน้องสม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้สีภรรยาครับ อันนี้น้องแนกน้องหมูครับ อันพุ่นลุงอูดครับอยู่ไกลพุ่นเพิ่นบ่ได้มานำเฮาเพิ่นยืนอยู่พุ่น เอาครับนี่แหละครับไม้มื้อนี้ครับน้องขอนหมองเก่าครับหน้ายายมีคือเก่า เตรียม พ่อกันครับ มันสิได้บ่ได้เดี๋ยวจังน้อยจังเบิ่งครับติดตามตอนต่อไปครับ
เฮ้ยผู้ใดหุ่นเสือเหลือง
เอาครับ
ๆการทางยังแม่เลย เตรียมต่อเตรียมต่อ ทีมงานพร้อม
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ มาพบกันดีครับวันนี้
ไปอยู่ไปอยู่ทาง
เดี๋ยวพอกันครับมันจะเป็นยังไงครับ
สวัสดี
เดี๋ยวพอกันครับ เดี๋ยวลดลงกันครับ
EP 2นะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ EP 2มื้อนี้นะคะ ว่ามันสิเป็นจังไดสิหมานหรือบ่หมานพี่น้องค่ะเบิ่งนะคะมื้อนี้
ไหนนี่แหละครับนี่นะ
เอาลงมาเนี่ยหมู มันหมานเด้
วิถีอีสานนะคะมื้อนี้คือ
อพ่อใหญ่เด้อมันหมานเต็มแล้วก็เมื่อ
ออกหาล่าคือเก่านะคะ หากินคือเก่า
ได้เต็มคูเต็มของเด้อพ่อใหญ่แล้วก็ได้เมื่อ
เอาไม่กี่เตาไหม
มันกินเตาไหม มันกินเตาหลายหลาย เอาไปก่อน
มันเลิกว่าทั้งทาง
เอาสิงานนี้ไปไหม
เก็บ
ไม่ต้องกินไม่ต้องกิน
ไปเตี้ยไป ลงมาหมูลงมาลงมา เดี๋ยวนี่ มันอยู่ในป่าบัวมันเลยมีแมงกีเตา อยู่ในป่าผือ เดี๋ยวกำลังขึ้นเด้อค่ะกำลังขึ้นได้แล้วได้แล้วน้องสมได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว พอเห็นซ้ำเมื่อวานนี่
ได้แล้วได้แล้วน้องสมตัวแรกตัวแรกหมานหมานหมานมื้อนี้หมานอย่างเดียว
ตอนแรกแห้งหมานค่ะพี่น้อง
กำลังขึ้นแมงดากันเลย ลงมาเถอะแม่ น้ำกะพอดีพอดี นั่นนั่นนั่นขึ้นแล้วแล้ว
ได้ตัวที่สองค่ะพี่น้องตัวที่สองนะคะ
ได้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 ตัวที่สอง น้องเปรี้ยวหมาน สองตัวแล้ว ทีมงานฟ้าขาด มาแบบว่าได้ตั้งโต
หากินจนใจ
หากินจนจอย หญ้าบัวนี่มันสิมีแมงกีเต่า แมงดาก็กำลังขึ้น อากาศก็พอดีพอดี แดดออก กับลมแน่หน่อยๆ อุ้ยปลาคอปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่คุบลง บ่แม่นมันไปหรือบ่นะ อุ้ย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 
แต่ต้องมีมองเนี่ย
อ้ายแมงดาคือมาเอาล่ะนี่พี่น้อง
ข้าตะปลาคอใหญ่อยู่ ข้าตะปลาคอใหญ่ พุ่น ขนาดขับรถไถก็ยังหมาน เซียน
ก้อนขึ้น
เซียนจอย
ตอนนี้ไว้มันนำนะคุณ
อีใบมันขวดหนู เอาเอาเอา ไปแม่ไปแม่ปลาคอใหญ่ลูก ปลาคอใหญ่เด้อพี่น้อง ลูกเอาไปเอามาโซ่เนี่ย
ได้แล้วเด้อครับนี่
ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
โอ้
ตัวใหญ่เติบ
กำได้บ่เนาะหักคอได้บ่เนาะว้าว ปลาคอใหญ่ ต้น เอาใส่ถุงเขียว มันจึงมาตาย ถุงเขียวบ่ได้เอามาเอาใส่ถังเอา
เอามาอยู่
บ่ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่พุ่น ปลาคอใหญ่ก็ได้เด้อค่ะมื้อนี้ เอาหมดตัวอย่าง อยู่ในน้ำปลาก็มี อีใบขวดหนู ปานมือนั้นแล้วมือนั้นมันมาขอนอยู่เทิงๆ
มาแล้ว
เสียงอุยหุยอยู่ แกงข้าวปุ้นเลยปลาคอใหญ่ ไซส์แบบจัมโบ้ รุ่นใหญ่ไซส์แบบจัมโบ้ เอ้าได้อีกแล้ว มันนี่คือวิ่งน้ำค่ะเนาะบ้าน
โอ้ยบ่ทันเลย
หมูสอน แมงดา ไปจอยว่าบ่ทัน ข้างหนึ่งกะกำลังขวดหนู กับไม้ไว้ เอาแม่แม่แม่ เอาเกี่ยว
พี่น้องสองตัวพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
เอาไว้ที่ห่างกันแท้
สองค่ะสอง
น้องสมแบบหมานหมาน น้องสมนี่ความเร็วบ่ต้องถามถึง ไว้ปันจรวด มันค่อยขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ให้ผมให้ผมช่วยเนี่ย ให้ผมให้หนูซอยให้กัน
เอา ปลาหรือยังอ่ะ เขามาห่างนกผู้ใดมันหมด ทีมงานจวดอย่างเดียว โอ้ย
นั่นแหละซับตกน้ำนะ
มึงใส่ล่ะ
บ่มาเด้ โอ้เขาไม่ค่ะ
น้องหมูเห็นบ่น่ะมันขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้ย มันสิได้เห็นน้ำมัน น้ำมันสิแตก
เดี๋ยวมันจะรับมามันแตก มันนี่แถบนี่บ่ต้องห่วงแม่นหมดค่ะนี่ ตายเรียบหน้าพอมีพอยีอุด พอยีอุดเบียร์หาลังเด้อนี่ค่ะมายำหน้าให้ แบบดีเลยค่ะยำนี่ เป็นปุ๋ยพร้อม
โอ้โหมันกินแบบนี้
ได้อันนี้กินพร้อม
กูบอกว่าได้เลย
ได้ของกินพร้อม เอาน้องสม บ่ได้เลย ปูหลายอยู่ ปูแบบดี
อยู่ตัวเทิงตัวเทิงตัวเทิง
เปรี้ยว หยุดมองใดนี่ หมูมันหยุดระเบิดหมูนี่
อืม
นี่ป่ะ
อืม
มันได้อยู่ตัวทั้ง
มันถุงมือมันเปิดบ่ได้
ที่ไรมันคนหนู
ครับ เอาครับ เอาไว้ซ้ำนี่ก็เนาะครับถ้าเบิ้ง เอาได้ฮอดปลา คลิปต่อไปครับ แล้วก็ยังถ่าเบิ้งผลงานครับจังน้อยครับ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ้งอีกครับ อีกคลิปสองครับ เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะครับ ขอบคุณครับ